ประวัติการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือ หลวงปู่นาควัดอรุณ สุดยอดพระเกจิผู้เรืองวิทยาคมแห่งวัดอรุณราชวราราม หลวงปู่นาควัดอรุณ หรือพระเดชพระคุณพระพิมลธรรม อดีตเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม รูปที่สิบ ท่านเกิดเมื่อวันที่สามมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ที่บ้านบางพูน จังหวัดปทุมธานี ท่านคือสุดยอดพระเกจิ ผู้เรืองวิทยาคม แห่งวัดอรุณราชวราราม ท่านมีความรู้ทั้งในด้านพระปริยัติธรรมและวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้ศึกษาวิชาวิทยาคมต่างๆ มาจากหลวงพ่อหว่างวัดเทียนถวาย ผู้เป็นพระอาจารย์ของท่านจนหมดสิ้น ทั้งวิชาการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือ วิชาลงผ้าประเจียดแดง ซึ่งเป็นวิชาที่ลือเรื่องของหลวงพ่อหว่าง เล่ากันมาว่าขนาดมีนกมาเกาะอยู่ในบริเวณวัด เคยมีคนลองยิงก็ยังยิงไม่ออก หลวงปู่นาค ท่านได้สร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือวัดอรุณ เพื่อไว้แจกแก่ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิด แต่จะไม่แจกพร่ำเพรื่อ เพราะตามตำราการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่าน ที่ได้รับถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อหว่างวัดเทียนถวายนั้น ท่านจะต้องทำพิธีปลุกเสกตะกรุดหนังหน้าผากเสือวัดอรุณของท่าน ได้เฉพาะปีที่มีเสาห้าเท่านั้น ซึ่งในสมัยนั้นหากลูกศิษย์ลูกหาคนใดอยากได้ตะกรุดหนังหน้าผากเสือวัดอรุณของท่านเอาไว้บูชา ส่วนใหญ่จะพากันมาสั่งซื้อหนังเสือที่ร้านเจ้ากรมเป๋อหน้าวัดสามปื้ม เหตุเพราะในสมัยนั้นใครมีของป่าและยาสมุนไพรก็จะนิยมนำมาขายหรือฝากขายกันที่ร้านนี้ เมื่อได้หนังเสือมาแล้ว ก็จะนำหนังเสือส่วนหน้าผากของเสือมาตัดแบ่งตามขนาดใหญ่เล็ก แล้วแต่ขนาดของหน้าผากเสือที่ได้มา ถ้าเล็กก็ตัดขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว หากใหญ่ก็ไม่เกินสองนิ้วต่อหนึ่งชิ้นหนังหน้าผากเสือ ซึ่งเสือหนึ่งตัวจะสามารถตัดแบ่งหนังหน้าผากเสือได้ไม่กี่ชิ้น จากนั้นจะนำมาแช่น้ำเพื่อขูดขนออกให้เกลี้ยง แล้วนำมาฝนให้หนังหน้าผากเสือที่มีความหนานั้นบางลง เพื่อง่ายต่อการจานและม้วนเป็นตะกรุด เมื่อได้หนังหน้าผากเสือตามขนาดที่ต้องการแล้ว ก็จะนำมาถวายหลวงปู่นาค หลวงปู่นาค ท่านจะทำพิธีจารอักขระเลขยันต์ตามสูตร เมื่อจารอักขระเลขยันต์เสร็จแล้ว ท่านจึงจะทำการม้วนตะกรุดหนังหน้าผากเสือ โดยใช้ด้ายสายสิญจน์เล็กๆมาคว้านโดยรอบทุกดอก เพื่อมัดให้หนังเสือแห้งอยู่ตัวไม่ให้คายออก ซึ่งในยุคหลังๆบั้นปลายชีวิตของท่าน หลวงปู่นาค ท่านจะให้พระเณรหรือลูกศิษย์วัดในกุฏิของท่าน ทำการคว้านเชือกตะกรุดแทนท่าน เมื่อเสร็จในขั้นตอนนี้แล้ว ก็จะทำการลงรักเพื่อรักษาให้หนังเสือมีการรัดตัวและมีอายุการใช้งานคงทนยืนนาน ซึ่งหนังเสือที่นำมาลงรักในสมัยนั้น เมื่อมาถึงในยุคปัจจุบันนี้ จะมีทั้งที่ยังมีเชือกคว้านไว้และไม่มีเชือกคว้านไว้ มีทั้งที่ลงรักแล้วปิดทองและไม่ปิดทองก็มี เมื่อเสร็จสมบูรณ์เป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือแล้ว หลวงปู่นาคท่านจะเริ่มทำการปลุกเสกของท่านไปเรื่อยๆ เพื่อรอให้ถึงฤกษ์เสาร์ห้าในปีนั้นๆท่านจึงจะทำพิธีปลุกเสกใหญ่ ในวันเสาร์ห้าให้อีกครั้ง เมื่อเสร็จจากพิธีปลุกเสกใหญ่ในวันเสาร์ห้าแล้ว หลวงปู่นาคท่านจึงจะทำการแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ที่ศรัทธาหรือศิษย์ที่ได้นำหนังหน้าผากเสือมาไว้ให้ท่านทำพิธีให้ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ด้วยขั้นตอนวิธีการทำที่สลับซับซ้อน ของการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่านหลวงปู่นาควัดอรุณ จึงทำให้ได้ตะกรุดหนังหน้าผากเสือวัดอรุณที่มีจำนวนค่อนข้างน้อยมาก และมีจำนวนการสร้างที่มีจำนวนจำกัด จึงทำให้ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่านเป็นที่ใฝ่หา ของบรรดาผู้ที่นิยมศรัทธาในองค์หลวงปู่นาควัดอรุณ จนมาถึงในยุคปัจจุบันนี้จะหาชมตะกรุดหนังหน้าผากเสือวัดอรุณของท่านตัวจริงๆหาชมกันได้ยากเป็นอย่างยิ่ง ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของพระเดชพระคุณพระพิมลธรรมอดีตเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามรูปที่สิบ หรือหลวงปู่นาควัดอรุณนั้น เข้มขลัง มากด้วยพุทธคุณ มีประสบการณ์มากมาย ถึงขนาดใครใส่ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่าน เดินผ่านไปยังคอกงัวคอกควายในสมัยนั้น งัวควายยังตื่นกลัววิ่งหนีแตกตื่นกันอย่างลนลานเลยครับ หมายเหตุ ขั้นตอนการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่านหลวงปู่นาควัดอรุณทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้ เป็นเรื่องที่คุณวิทย์วัดอรุณผู้เขียนสงสัยมานานหลายสิบปี เพราะเป็นเพียงการได้รับฟังมาจากคุณลุงกวีอัฐโกวิทซึ่งท่านก็ฟังมาจากคุณปู่กรอัฐโกวิท ซึ่งเป็นบิดาของท่านอีกทีหนึ่ง จึงยังมีข้อสงสัยในใจอยู่อีกหลายอย่าง แต่เมื่อคุณวิทย์วัดอรุณ ได้มารู้จักกับคุณอนุสิทธิ์บุญมาก ซึ่งคุณตาทั้งสามท่านของคุณอนุสิทธิ์บุญมากท่านเคยเดินทางจากวัดเทียนถวายเพื่อมาเรียนหนังสือและมารับใช้หลวงปู่นาคอยู่ที่วัดอรุณ ในสมัยที่ท่านหลวงปู่นาคท่านยังมีชีวิตอยู่ คือหนึ่งคุณตากุ สองคุณตาม้วน สามคุณตามิ่ง ก่อนที่พวกท่านและชาวปทุมธานีอีกหลายคน จะเดินทางกลับไปอยู่ที่วัดเทียนถวายเมื่อหลวงปู่นาคท่านได้มรณภาพลง คุณวิทย์วัดอรุณจึงได้ไหว้วานขอให้คุณอนุสิทธิ์บุญมากไปช่วยสอบถามถึงขั้นตอนการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่านหลวงปู่นาควัดอรุณจากคุณตามิ่งที่ท่านทันเห็นการสร้างจริงๆให้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อยืนยันถึงสิ่งที่ได้รับรู้มาจากคุณลุงกวีอัศโกวิทว่าจะตรงกันหรือไม่ ซึ่งในขณะที่ทำการบันทึกนี้ คุณตามิ่งท่านยังมีชีวิตอยู่ และก็ได้ข้อมูลที่ตรงกันจากคุณตามิ่งคือ เมื่อม้วนตะกรุดหนังหน้าผากเสือเสร็จแล้ว ท่านหลวงปู่นาคท่านจะเอาด้ายสายสิญจน์เล็กๆเส้นสีขาว มาคว้านโดยรอบตัวตะกรุด เพื่อยึดตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่าน ไว้เพื่อไม่ให้คลายตัวออก จึงได้ลงบันทึกการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่านหลวงปู่นาควัดอรุณที่ถูกต้องนี้ไว้เพื่อไม่ให้ขั้นตอนการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่นาควัดอรุณที่ถูกต้องได้สูญหายไป ขอบันทึกไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์และเทิดเกียรติคุณแด่ท่านพระพิมลธรรม นาคสุมนานาโคพระผู้เป็นที่รักและเคารพยิ่งของพวกเราชาววัดอรุณ บันทึกเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยวิทย์วัดอรุณ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์หนังสือพิมพ์กระชอน ดอท คอม ในหมวดของวัตถุมงคลพระคณาจารย์รุ่นต่างๆ หากท่านผู้ชมชื่นชอบข้อมูลดีๆของพวกเราแก่นแก้วออนทัวร์เว็บไซต์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามวัดต่างๆทั่วประเทศไทย ที่ได้นำเสนอเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย จะได้มีกำลังใจหาข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอท่านผู้ชมใน อี พี ต่อไปด้วยครับ